เริ่มกันที่ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีค่ะได้จัดพิธีเกษียณอายุราชการตำรวจในสังกัดภูธรภาคสี่โดยพิธีค่ะมีขึ้นที่บริเวณลานด้านหน้าตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีมีพลตำรวจโทยันยงเวชโอสถผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่เป็นประธานตรวจแถวเกียรติยศและอำลาหน่วยตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีในโอกาสที่เกษียณอายุราชการ โดยมีพลตำรวจตรีพิษณุอุณหเสรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยประธานแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีและข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีกว่า สองร้อย นายค่ะเข้าร่วมพิธีพร้อมกับมอบของที่ระลึกให้กับผู้บังคับบัญชาที่เกษียณอายุราชการโอกาสนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ได้ให้โอวาทแก่กำลังพลทุกนายให้ปฏิบัติตนเป็นข้าราชการตำรวจที่ดีเป็นที่เชื่อมั่นของประชาชนต่อไปค่ะ
พี่พี่สามารถเดินไปด้านหน้าได้เลยนะพี่ เดินไปเลยได้ครับพี่ส่งมอบได้เลยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนั่นคือบุญวาสนาที่จะส่งเสริมเรา เอ เอส บี ไปครับ กว่าจะถึงบานที่ห้าได้ผมเชื่อว่า บานที่ถึงสี่ ก็เป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะส่งผลบานที่ห้า นั่นเป็นปรัชญาคำสอน ที่